สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสมัครด่วนกรมการจัดหางานรับคนงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมันรับวันละ 2,560 บาทเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์นายสมชัยมณีศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ากรมการจัดหางานเปิดรับสมัครคนหางานเพื่อไปทำงานในประเทศบรูไนซึ่งประกอบกิจการอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซในตำแหน่งช่างประกอบและช่างเชื่อมทำงานนอกชายฝั่งมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 8 ปีในตำแหน่งที่สมัคร 4 ปีทำงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมันในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้รวม 40 อัตราค่าจ้าง 98 ดอลลาร์บรูไนต่อวันหรือประมาณ 2,560 บาทอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ 1 กุมภาพันธ์ระยะเวลาการจ้างงาน 2 ปีทำงานสูงสุด 245 วันต่อปีโดยนายจ้างจะจัดที่พักให้ฟรีพร้อมดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลและประกันค่าทดแทนในกรณีประสบอันตรายจากการทำงานผู้สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้ที่อีเมล doe.brunei@gmail.com ระหว่างวันที่ 9 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 67 ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งมีดังนี้ 1. ช่างประกอบทำงานนอกชายฝั่งจำนวน 20 อัตราผ่านการทดสอบระดับ G2 ของบริษัทและเข้าใจแบบงานตาม ISO และ P&ID มีประสบการณ์ในการเชื่อมและตัดและเข้าใจกระบวนการการทำงานรวมถึง PWST สามารถตัดโดยใช้หัวตัดแก๊สออกซิเจนอะเซทิลีนและเตรียมรอยต่อชิ้นงานที่เป็นท่อได้ 2. ช่างเชื่อม 6GR ทำงานนอกชายฝั่งจำนวน 20 อัตราต้องผ่านการรับรองในการเชื่อม 6GR ในงานโครงสร้างที่เป็นท่อเหล็กก๊าซคาร์บอนท่อสแตนเลสท่อเหล็กกล้าไร้สนิมดูเพกต้องสามารถเชื่อมได้โดยใช้กระบวนการเชื่อมอาร์คด้วยลวดเชื่อมหุ้มพลักและการเชื่อมทริกเชื่อมออกเชื่อมอาร์กอนคุ้นเคยกับขั้นตอนด้านความปลอดภัยบนแท่นขุดเจาะน้ำมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านความปลอดภัยเมื่อทำงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมันการรับสมัครในครั้งนี้เป็นการดำเนินการเพื่อจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศโดยวิธีรัฐจัดส่งคนหางานไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือค่าบริการใดๆทั้งสิ้นยกเว้นกรณีได้รับการคัดเลือกให้ไปทำงานจะมีค่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นได้แก่ค่าทำหนังสือเดินทางกรณียังไม่มีค่าตรวจสุขภาพค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรมค่าสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศและค่าตั๋วโดยสารเครื่องบินรวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นประมาณ 15,000 บาทโดยผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดการสมัครสอบกำหนดการและวิธีการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ doe.go.th/overseas หัวข้อข่าวประกาศรับสมัครหรือ Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0 22451034 หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694 นายสมชายกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ